สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ม่อนยิปซีพยากรณ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อคลิปกันนะครับใน เรื่องของไพ่ ออราเคิลนะครับเป็นไพ่ชุดทำดีสมหวังนะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นไพ่หมายเลข สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด นะครับก็ในความหมายของแต่ละใบก็จะมีทั้งความรักการงานนะครับการเงินสุขภาพต่างๆนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆกด แชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับไพ่หมายเลข สี่สิบห้า ที่ที่เห็นในคลิปนี้นะครับจะเป็นรูปของ ชายที่มีใบหน้าที่เป็นผู้หญิงเปลือยกเปลือยกายนะครับที่แบบลักษณะที่หน้าผากนะครับตรงเนี้ย ความหมายของไพ่ keyword ก็คือเรื่องของเอ่อเขาเรียกคนที่มีความคิดหมกมุ่นกามอารมณ์นะครับสูงนะครับเรื่องชู้สาวนะครับเรื่องของเอ่อสิ่งอะไรที่มันค่อนข้างจะปิดบังซ่อนเร้นการเป็นชู้รักสามเศร้าการแอบกินแอบคบอะไรแบบนี้ครับเป็นการมัวเมาลุ่มหลงทางกามนะ ภา ภาวะการงานถ้าเป็นเรื่องงานถ้าคนที่จับได้ใบนี้ต้องระมัดระวังอาจจะเกิด ความรักในที่ทำงานเป็นรักที่แบบชู้สาวแอบคบแอบคุยนะครับ ในการมีการปิดบังซ่อนเร้นนะครับนะถ้าเป็นงานบางกลุ่มเนี่ยก็อาจจะทำงานอยู่ในสายเกี่ยวกับพวก มอมเมายั่วยุกิเลสตัณหาหรือธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับพวกกิเลสตัณหาหรือการอารมณ์นะครับอันนี้ก็ก็ได้เหมือนกัน ในด้านการเงินนะครับการเงินเนี่ยเขาบอกว่าคุณอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องของการอารมณ์นะหรือใช้เงินเพื่อสนองตัณหานะครับความลุ่มหลงทางเพศนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ามันบางทีมันอาจจะเหมือนคุณอาจจะมี การเลี้ยงดูปูเสื่อ เด็กเล็กอะไรเงี้ย มีกิ๊กมีกั๊กใช้เงินเลี้ยงดูเขาอะไรแบบนี้นะครับ เป็นการสนอง ความรู้สึกตัวเองนะครับในด้านสุขภาพนะครับสุขภาพก็ต้องระวังโรคที่ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ เป็นโรคติดเซ็กก็ได้นะ บางคนหมกมุ่นครับจิตตกก็ได้นะโรคที่เกี่ยวกับดวงตานะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ความรักนะครับความรักในคนโสดเขาบอกว่าคุณอาจจะมีการกระทำอะไรบางอย่างให้คนอื่นลุ่มหลงมัวเมานะครับ ในด้านของความสัมพันธ์หรือเรานี่แหละไปลุ่มหลงมัวเมาเขานะครับบางทีมองด้วยภายนอกรูปร่างหน้าตาโดยที่ไม่ได้มองถึงว่าเออความความเป็นจริงสถานการณ์อาจจะเขามีคนอื่นอยู่หรือเปล่านะครับ เขาเรียกว่าหน้ามือตามัวนะประมาณนี้นะครับ ในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับเป็นรักลุ่มหลงมัวเมาปิดบังซ่อนเร้นเนาะก็เช่นเดียวกันคล้ายๆกันหมกมุ่นนะครับระวังเรื่องของการมีมี มีเขาเรียกว่ามีการนอกใจกันในความสัมพันธ์เนาะ อ่าอันนี้คือความหมายของไพ่หมายเลขสี่สิบห้านะครับก็เดี๋ยวยังไงเรามาดูความหมายของไพ่ใบต่อๆไปเลยนะครับ อ่าก็มาไพ่นะครับหมายเลข สี่สิบหก นะครับก็ไพ่ใบนี้เป็นรูปของกุญแจนะครับที่ถูกไขนะครับ เป็นลักษณะของโทนภาพสีขาวพื้นหลังนะมันก็เป็นเชิงบวกครับนะครับในความหมายของไพ่ keyword ก็คือเขาเรียกว่าเจอเจอทางออกนะครับแก้ปัญหาได้เรื่องเจอคนที่ใช่นะครับเรื่องที่ใช่นะครับเจอแสงสว่างทางออกนะครับปัญหาถูกคลี่คลายนะครับโดยภาพรวมก็เป็นเป็นเชิงบวกหมดนะครับแต่เรามาดูแยกความหมายในด้านการงานนะครับการงานเขาบอกว่าคุณอาจจะเจองานที่ใช่นะครับมีโอกาสได้แก้ปัญหาถูกจุดนะครับแล้วก็มีการปลดล็อกนะครับได้หุ้นส่วนที่ดีนะครับเคลียร์ปัญหาได้นะครับเป็นเชิงที่เขาเรียกว่าสถานการณ์ถูกคลี่คลายได้นะครับถ้าการงานบางคนตกงานจับได้ไพ่ใบนี้ก็อาจจะเจองานที่ถูกใจนะประมาณนี้ในด้านของการเงินครับเขาบอกว่าคุณอาจจะมี การปลดล็อกทางด้านการเงินได้เช่นเดียวกันคือ การเงินที่เคยติดขัดอาจจะมีคนหยิบยื่นหรือ เข้ามาช่วยเหลือทำให้ผ่านไปได้นะครับแม้กระทั่งบางคนคาดหวังเรื่องของการ กู้หนี้ยืมสินนะครับทำสินเชื่อต่างๆมีโอกาสที่จะได้สำเร็จสมหวังนะครับแล้วก็แก้ปัญหาได้นั่นเองนะในด้านสุขภาพสุขภาพเนี่ยเขาบอกว่าคุณอาจจะเจอยาถูกโรคนะครับเจอหมอถูกคนนะครับโรงพยาบาลที่เก่งที่ดีมีรักษาคนได้นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นมีโอกาสหายนั่นเองนะในด้านของความรักในคนโสดนะครับเขาบอกว่าคุณอาจจะคุยหลายคนนะแต่ก็จะมีอยู่คนหนึ่งที่คุณแบบว่ารู้สึกว่าคนนี้คลิกที่สุดใช่ที่สุดนะแล้วก็ไม่มีใครที่สามารถจะมาแทนได้อะไรแบบนี้เป็นคนนี้นะฮะคราวนี้มาดูในด้านของคนโสดเอ่อคนที่มีความรักในคนที่มีคู่แล้วนะครับ คนที่มีคู่แล้วก็อาจจะเจอคู่ที่เหมาะสมคู่สร้างมานะเขาเรียกคู่สร้างคู่สมนะครับหรือความรักที่หนักแน่นนะครับเข้มแข็งนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นความรักในเชิงที่ว่าเจอคู่แล้วเออก็ถือว่าคู่ดีนะครับประมาณนี้อ่าและนี่ก็ความหมายของไพ่หมายเลขสี่สิบหกนะลูกกุญแจไขแม่กุญแจออกนะครับในความหมายของไพ่ใบนี้เดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่ ใบต่อไปเลยนะครับ โอเคก็มาต่อกันในไพ่หมายเลขสี่สิบเจ็ดนะครับไพ่ใบนี้นะครับจะเป็นรูปภาพของ ตัว รถที่โดนล็อกล้อนะครับจะเป็นรูปของรถที่โดนล็อกล้ออ่าก็ต้องบอกว่าความหมายก็เชิงเป็นเชิงลบครับติดติดขัดขัดเนาะรถมันโดนล็อกล้อมันไปไหนไม่ได้นะครับแต่ระยะเวลาก็ไม่นานเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าใช้เงินแก้ได้นะครับอ่ะโอเคไปไปจ่ายค่าปรับซะก็ก็ก็จะเดินต่อได้อะไรประมาณนี้นะครับในความหมายของตัว keyword นะครับ keyword ของไพ่ใบนี้คือการติดติดขัดขัดนะครับการ เขาเรียกว่า late ล่าช้าไม่ตรงต่อเวลาปัญหาติดขัดเกิดจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ขัดขวางไม่เอื้อไม่เอื้ออำนวยนะครับประมาณนี้นะครับหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราได้ทำมันผิดตั้งแต่ต้นแล้วก็ได้รับผลนั่นเองนั่นนะฮะประมาณนี้นะแต่ก็ไม่รุนแรงอะไรเป็นช่วงระยะสั้นๆเวลาหนึ่งนะครับโดยประมาณ ในด้านของการงานก็เขาบอกว่าอาจจะงานติดขัดมีการโดนสั่งพักสั่งหยุด หรือให้แก้ไขในสิ่งที่ทำมาตั้งแต่เริ่มต้นมันผิดพลาดนะครับหรือบางทีเล่นนอกกฎนอกกติกาก็ต้องมาแก้กันใหม่นะเป็นการลงโทษอะไรประมาณนี้ครับในด้านของการเงินนะครับการเงินมีปัญหาก็ติดติดติดขัดขัดเนาะไม่คล่องตัวบางคนเขาเรียกว่า สิ่งที่คาดหวังเรื่องเงินเรื่องทองสินเชื่อต่างๆอาจจะต้องมีการ เขาเรียกว่าไม่ผ่านกู้ซ้ำนะครับอาจถึงจะผ่านนะแล้วก็ลูกหนี้อาจจะมีเกณฑ์การจ่ายช้าการเงินติดขัดอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันใช้เงินเยอะๆนะครับในการลงทุนหรือการใช้จ่ายต่างๆนะครับเป็นลักษณะเหมือนการชะลอตัวของการเงิน ในด้านสุขภาพนะครับสุขภาพเขาบอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ การเคลื่อนไหวการเดินนะครับหัวเข่าขานะครับช่วงล่างต่างๆอาจจะไม่สะดวกนะครับต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็เรื่องของความรักความรักในคนโสดเนี่ย เขาบอกว่าบางทีคนโสดเนี่ยได้ไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันอยู่ในช่วงที่ กำลัง หยุดเพื่อแก้ปัญหาเก่าๆเคลียร์ตัวเองก่อนยังไม่คิดที่จะมีใหม่นะครับเพราะรู้ด้วยสถานการณ์เก่าๆมันอาจจะยังเคลียร์ไม่จบอะไรแบบนี้อยู่ในภาวะช่วงระยะหนึ่งเท่านั้นนะครับส่วนในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนที่มีคู่แล้วได้ไพ่ใบนี้เขาบอก อ่ามีโอกาสขัดแย้งกันนะมีปัญหากันนะครับถูกเบรกถูกสั่งให้หยุดนั่นเกิดจากการกระทำผิดมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแล้วก็ เจอ คล้ายๆเหมือนเธอถูกห้ามให้หยุดในการกระทำครั้งต่อๆไปหรือ ทุกเรื่องกลัวผิดพลาดซ้ำนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าวิธีแก้คือแก้ปัญหาด้วยเงินอันนี้ต้องบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคนที่ได้ไพ่ใบนี้บางทีใช้เงินแก้ปัญหาได้นะครับ ไพ่หมายเลขนี้คือหมายเลขสี่สิบเจ็ดนะครับก็ความหมายของของเขาก็ประมาณนี้นะครับคือรถที่โดนล็อกล้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่ใบต่อไปกันเลยนะครับ อ่าครับแล้วก็มาถึงคลิปที่สี่นะครับโทษทีครับเป็นไพ่ใบที่สี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นไพ่หมายเลขสี่สิบแปดอ่าอันนี้ก็จะเป็นไพ่รูปภาพของอ่าเป็นผู้ชายที่ยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนมรสุมนะครับแต่ตัวเองก็ถือร่มกางไว้ใส่ชุดกันฝนไว้ด้วยนะครับเนี่ยความหมายคือการเตรียมตัวมาแล้วนะครับแต่ว่ามันก็เจออะไรที่มันค่อนข้างหนักอยู่นะอ่า keyword ของไพ่ใบนี้นะครับก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบชีวิตค่อนข้างจะเจอปัญหาอุปสรรคนะครับมีอะไรให้ต้องอดทนฝ่าฟันนะครับแล้วก็ถึงแม้ทุกสิ่งอย่างที่คุณได้เตรียมมาแล้วนะครับเตรียมรับมือแล้วแต่มันก็ยังไม่ไม่สามารถที่จะต้านทานให้ให้มันผ่านพ้นไปได้อย่างดีแต่มันก็พอ พอที่จะต้านทานได้นะครับในความหมายของไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องการงานการงานคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเจอมรสุมมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินต่างๆนะครับอยู่ในช่วงภาวะที่ต้องอดทนนะครับแล้วก็ ค่อยๆขยับตัวไปอย่างช้าๆนะครับอย่ารีบร้อนหรืออย่าทำอะไรที่มันบูมบามนะครับเป็นลักษณะเหมือนเราต้องต้านมันไว้ให้อยู่นะครับ สถานการณ์การงานก็บางบางช่วงบางอย่างบางเวลาก็อาจจะมีการหยุดนิ่งชะลอเพื่อดูจังหวะโอกาสด้วยนะครับในด้านการเงินเขาบอกว่าการเงินคุณต้องหยุดเรื่องของการเสี่ยงการลงทุนนะครับหรือ การที่เขาเรียกว่า ทำอะไรเกินตัวนะครับเพราะว่าในลักษณะของการเงินมันเหมือนเป็นคุณอาจจะมีสายป่านที่พอประมาณเท่านั้นเองนะครับอย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงจนเกินไปการเงินระมัดระวังการจับจ่ายการลงทุนด้วยนะครับในด้านของสุขภาพ นะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องไข้หวัดเรื่องของ ภูมิแพ้นะครับต่างๆอากาศนะครับประมาณนี้นะครับในด้านของความรักของคนที่มีเขาเรียกคนที่โสดดีกว่าคนที่โสดนะครับก็จะเป็นลักษณะของ สถานการณ์ที่มันยังต้องต้องอยู่คนเดียวไปก่อนนะครับเขาเรียกว่าไพ่ใบนี้มันจะไม่ค่อยแนะนำให้ให้มีคู่นะเหมือนตัวเองก็ลำบากแล้วจะเอาปัญหามาเพิ่มทำไมใช่ไหมนะครับสำหรับความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องอาศัยความอดทนมันเป็นช่วงอาจจะมีคุณอาจจะมีปัญหามรสุมชีวิตคู่อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันจะผ่านพ้นไปได้นะครับเมื่อฝนตกเปรียบเสมือนฝนตกเนี่ยมันก็ต้องมีหยุดใช่ไหมครับฟ้าเปิดเมื่อไหร่แล้วก็ทุกอย่างก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมใช้ความอดทนนะครับสำหรับในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วและนี่ก็คือความหมายนะครับของไพ่หมายเลขสี่สิบแปดนะครับ ชายยืนท่ามกลางสายฝนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณเท่านี้สำหรับไพ่สี่ใบเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ